ก็เปิดไฟ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 4:40นะครับ
ตี 4กว่า
ตอนนี้ผมก็เดินทางมุ่งหน้าไปขอนแก่นนะครับ สำหรับ
อ้าวไม่ใช่ไปสารคามเหรอ
ก็ไปขอนแก่นก่อนไงแล้วก็เลี้ยวเข้าสารคาม
อ๋อ โอเค
ทุกคนอาจจะยินเสียงแทรกนะครับ วันนี้ผมก็มีคนขับรถ อุ้ยไม่ใช่คนขับรถเลขาส่วนตัวนะฮะมาด้วยนะครับ น้องปาปิก้านะครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องทำเสียงสองด้วย
เอ้า ปกติ
เสียงปกติเหรอ
ใช่แล้วค่ะ เสียงปกติเลย
วันนี้เรา ให้น้องปีก้านะครับ มาเป็นเพื่อนเรานะครับเพื่อ ที่ผมจะไปทำ ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ
VTR
ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ให้กับสาวน้อยให้กับป๋าช่วยพาม่วนนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปลง ตอนเนี้ยผมก็ดูแลอยู่2ช่องนะ YouTube ก็มีดีเลิศประเสริฐศรีแล้วก็ป๋าช่วยพาม่วนนะครับ แล้วก็ การทำเพจก็ยังดูแลเหมือนเดิมอยู่นะครับ เหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูนะครับฤดูกาลหน้า FC จะได้เห็นอะไรใหม่ๆไหมในเพจนะครับ ตั้งแต่งานมินิคอนเสิร์ตจบมานะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรลงเพจเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการพักผ่อนแบบจนแบบดูดีครับท้องเลยนะฮะ
อุ๊ยอยากพี่ออส
<laughs>
อ้วนแล้วว่า
คือยังไงอ่ะก็กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนแล้วก็เที่ยว
แล้วก็เที่ยวกินแล้วก็นอนนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะไปทำภารกิจหลายๆอย่างนะครับ
ใช่ค่ะก่อนเปิดฤดู
ซึ่ง ภารกิจแรกก็คือว่าหนึ่งต้องไปติดป้ายครับ
ติดป้ายสาวน้อย
ติดป้ายประชาสัมพันธ์งานเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไม่ใช่ติดที่กรุงเทพนะทุกคน ไปติดที่มหาสารคาม นะครับ ไปติดที่มหาสารคาม ดูสิ นะครับ ใน หลายๆก็คือ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็ในฐานะแล้วกันนะ ในฐานะผู้จัดเนาะหน้าใหม่สำหรับผมนะ มาเรียนรู้ประสบการณ์ในการเป็นผู้จัดนะครับ ของทีมงานป๋าช่วยพาม่วนหรือว่าเป็นป๋าช่วยนี่คือเป็น
ใช่
number one ไม่ใช่ number one อะไรนะ number one ของหลายๆคน ทั้งหมอลำทั้ง FC แฟนคลับนะครับ ซึ่งป๋าช่วยก็มี FC แฟนคลับเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้ผมก็ได้มามีโอกาสมาทำงานร่วมกับป๋าช่วยพาม่วนนะฮะ เดี๋ยวมันจะมี story นะครับทุกคนคงจะได้เห็น story ของผมเร็วๆนี้นะครับ ในเพจป๋าช่วยพาม่วน แล้วก็ช่อง YouTube ป๋าช่วยพาม่วนนะครับ คือช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ ก็ยังดูแล เพจอุงอิงเพจจริงเพจเดียวเหมือนเดิมนะครับ ก็นะครับฤดูกาลหน้าก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ งานมินิคอนเสิร์ตเนาะ FC ก็เอ้ยหายไปไหนนะครับ มีคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ ว่าหายหรือหายไปไหนก็งานมินิคอนเสิร์ตก็อยู่ที่งานมินิคอนเสิร์ตนะฮะต้องถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ ในรูปในเพจสาวน้อยทุกคนก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับทุกคน แต่เดี๋ยวเนี้ยตั้งแต่วันนี้วันที่อะไหร7ใช่ไหม7 8 9 10 11เนี้ย นะครับเดี๋ยวผมก็จะไป ถ่ายรูปเบื้องลึกเบื้องหลังมาให้ทุกคนดูเนาะตามที่บอสอนุญาตให้ผมได้ลงสื่อโซเชียลแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ FC ได้เห็นกันนะครับ แล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลังของทีมงานป๋าช่วยนะครับ ก็คือในฤดูกาลเนี้ยนะครับ ทีมงานของเราก็เต็มที่ไหมเต็มที่ปะ
เกินร้อยเลยค่ะ
พี่ก้าบอกซิว่าพี่ก้าอยู่ กับป๋าช่วยมาตั้งแต่กี่ปีนะ
ก็รวมๆกันประมาณ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ดีกว่า
อ๋อแต่อายุอุ้ยเดี๋ยวนะ ประมาณ7 ปีอ่ะ6 ถึง 7 ปีนี้
ไม่ใช่ตั้งแต่อายุผู้สาวซ้ำน้อยเขาอยู่มาตั้งแต่เป็นผู้สาวซ้ำน้อยนะฮะอายุ 15แล้วไปบอกโลก
เออ ใช่ อ๋อไม่ไม่อายุ15อ่ะอายุ15ยังอายุ15นี้ขึ้นมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆใช่แล้วก็มารู้จักกับซอเอส
อ๋อ อ๋อ
ใช่มารู้จักกับซอเอสแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ได้ไป ช่วงอายุ17เอ้ย18สิ
เออเออ
ช่วง 18เราก็ได้ไปทำงานโรงงานด้วยกัน
อ่าเป็นสาวโรงงานเหรอ
ใช่ ไปเป็นสาวโรงงานกับซอเอสแต่ก่อน
แถวไหนทำงาน
แต่ว่าก่อนหน้าที่จะไปโรงงานอ่ะคือซอเอสเขาก็คือทำงานกับป๋าช่วยอยู่แล้วอยู่ร้านอาหารอืมเดี๋ยวจะมีใน
อ่าอ่า
story อยู่
อ่าใน story อยู่เป็นไง
ใช่เดี๋ยวรอฟังอีกทีหนึ่งใช่อันนี้คือคร่าว
จัดหมอลำสมัยก่อนเป็นไงบ้าง
ๆ อุ้ย
คือฝากช่วย
สมัยก่อนพี่ช่วยแกจัดใหม่ๆอ่ะคือตอนนั้นยังไม่ได้ร่วมงานกับพี่ช่วยเลย
อ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณเอสอ่ะ คุณซอเอสอ่ะ จะอยู่กับทีมงานป๋าช่วยมาตั้งแต่เริ่มแรกทำร้านอาหารแล้วกับลุงนนท์ที่เป็นพี่ชาย
อ่า อ่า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 
ใช่แล้วทีเนี้ย หลังจากเราไปทำงานโรงงานเนาะเกิดการอิ่มตัว
อ่า
เบื่อแล้วอย่างเงี้ยคือแบบ ทำงานโรงงานอากาศเย็นๆแบบติดลบอะค่ะที่เป็นโรงอาหารมันก็แบบเออร่างกายเรารู้สึกแย่ลงเงี้ย
อ่า
ก็เลยตัดสินใจลาออกมาทั้งคู่เลย
อ่า
ใช่แล้วทีเนี้ยซอเอก็เลยชวนมาอยู่กับทีมงานป๋าช่วยว่าเฮ้ยไปขายเบียร์ในงานไหมขายเหล้าในงานไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีเดี๋ยวไปขายเหล้าขายเบียร์คุณ
ใช่ ไม่คือสุขภาพไม่ดีหมายถึงว่า โรงงานที่เราทำอ่ะมันเป็นอุณหภูมิซึ่งแบบติดลบ
อ๋ออย่าบอกนะโรงงานอาหารสัตว์ไอ้ยไม่เนื้อสัตว์
แบบใช่-40 -20 เป็น เป็นโรงงานแปรรูปไก่ส่งออก
อ่ามาแล้วเออเออ
ใช่ แบบแล้วแบบคือ ปีแรกปีสองเราไม่เป็นไรหรอกแต่พอเราอยู่แบบ4 ปี5 ปีปุ๊บแบบคือร่างกายเราเริ่มแบบป่วยบ่อยแล้วอ่ะเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวก็เป็นไข้เดี๋ยวก็แบบ
อุณหภูมิมัน
ใช่
ปรับไม่ทันปรับ
ใช่คือมันปรับแล้วแหละแต่ว่ามันสะสมไงครับพี่ออสแบบว่า
เออ
เราอยู่นานเงี้ยมันจะแบบมีความรู้สึกว่าเราเป็นไข้บ่อยขึ้นอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแบบใช่แล้ว ทำงานแบบโอทีก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่าอะไรที่มันยังไม่ลงตัวไงเครื่องจักรยังไม่มาอย่างเงี้ย
อ่า เออ
บางทีต้องเข้างาน7 โมงเลิกเที่ยงคืนอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีจริงค่ะพี่ออสแบบกรณีงานเร่งๆอย่างเงี้ย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมันมี story ของในเพจป๋าช่ว่ย
ใช มันจะมี story ของพวกเราอยู่
แล้ว
ใช่
เรามาทำหมอลำทำไมถึงทำได้นานนะทั้งที่งานหมอลำมันไม่ได้มีงานตลอดเหมือนโรงงานนะ
เอาจริงๆเอ้ย เดี๋ยวนี้มันใช่ไงพี่ออสแต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนพี่ช่วยอยู่อ่ะคือเรามีตลอด
เออ
ใช่ค่ะคือ ทุกเรามีตลอดยกเว้นแค่เข้าพรรษาที่เราไม่มีงาน
เออ
ใช่ แต่ช่วงที่เราไม่มีงานปุ๊บ พี่ช่วยพี่หลีก็ยังมีอาชีพให้เราทำใช่แบบขายของที่ตลาดอะไรอย่างเงี้ย
เออทำอะไร ขายอะไร
ฮะ
ขายอะไร
ก็ขายของกินบ้างอะไรบ้างแต่ก่อน
อ๋อ
ใช่
อย่างนี้นี่เองนะครับก็
ใช่ค่ะก็คือมีอาชีพรองรับแบบ
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยก็ฤดูกาลนี้รอดูเนาะว่าจะเป็นรูปแบบยังไงเรื่องออนไลน์โซเชียลของเราจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วเราก็กำลังจะหาอะไรใหม่ๆให้กับให้ทำด้วยนะครับแล้วก็ฝาก
เด็กๆใช่
FC เป็นกำลังใจให้กับทีมงานป๋าช่วยพาม่วนด้วยนะครับ
ใช่อ่ะ <laughs> ไม่แน่นะฤดูกาลนี้อาจจะมีแบบว่า ลูกชิ้นปิ้งแบรนด์ปลาช่วยก็ได้ในงานเนาะอืม กำลังคิดอยู่
เออ นะครับก็ฝากด้วย
<laughs> เออนี่น่าสนใจนะ
อ่ะเพิ่งคิดออกเหรอ
ใช่อยากทำลูกชิ้นแบรนด์ป่าช่วยขายในงาน
เออ อันนี้เขาเรียกว่าพวกดังแล้วแยกวงอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เคยแยกเลยเอาจริงๆอืม
โอเค นะครับ ก็เดี๋ยว จะผมก็จะพยายามเก็บ ผมก็ไม่พยายามผมจะเก็บคลิปให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ระหว่างทางแล้วกัน ถ้ามีอะไรให้คลิปถ่ายก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เจอกันครับ